พี่ฟอร์ดเก่งมากๆเนี่ยน่ารัก อะไรเนี่ย น้องตัวย่ออหอคือใครล่ะคะอหอไหนครับ ไม่รู้เลยอ่ะฟอร์ดไม่รู้ ใช่ถ้ามันถึงเป้าหมายดีจริงๆนะนี่แล้วมีอีกเล่มนึง ไหนวะ เขียนไว้ตั้งแต่ม.6 อ่ะ แล้วแบบเอ้ยไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จอ่ะ คือแบบเราเขียนไว้อ่ะเหมือนเราเขียนใส่สมุดไว้อะว่าแบบโตขึ้นเราแบบอยากมีเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้เอ้ยไม่คิดไม่ฝันเลยว่า เด็กคนหนึ่งจะแบบมาทำได้อ่ะ อาจารย์ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนคะอยู่บ้านครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับพวงมาลัยครับ น่ารักมาก มีคนช่วยเก็บยัง <laughs> มาช่วยขายหมูอะ พัชรพรน่ารักมาก อีกสัก10 นาทีดีกว่า แล้วก็จะไปละ มานานยังครับ นี่ก็เข้าหน้าแล้ง ผสมเปิดเพลงผสมดีกว่า เดี๋ยวผมไปช่วยขายจริงไหมมาดิฟอร์ดน่ารักมากใช่ครับฟอร์ดเขาว่างั้น อาจารย์ที่บ้านหนาวไหมคะหนาวครับตอนเย็นหนาวมากแล้วก็ตอนเช้าจะหนาวมาก อ๋อเด็กที่ปรึกษาครูเองจำไม่ได้เหรอจำได้ละ มีเรื่องจะบอก <laughs> มีเรื่องจะบอก ตัวย่อออ่างหอหีบ บอกแค่นี้พอ มาจาก ตัวเล็ก V1 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ V1 ครับ อยากฟังน้องฟอร์ดร้องเพลง ได้ครับ ใช่ครับ พี่เซียน อยากรู้โทรมานะครับเดี๋ยวฟอร์ดจะบอก <laughs> ฟอร์ดยังรักแฮร์รี่อยู่ไหมตรงๆอยากรู้โทรมาเดี๋ยวบอก โอ้ยมาเม้นว่าเล็กอีก รู้ดีแท้ ใครบอก เขาบอกว่าถ้ายังไม่เจอกับตาอย่าไปหาพูด <laughs> เดี๋ยวมันจะพูดไม่ออก วาสนาอีกา มันคงบ่เหมาะสม ร้องเพลงชาติหน้าจังว่ากันให้ฟังหน่อย รอไลฟ์ทุกวันไม่เห็นทันสักวัน <laughs> จบแล้ว ถ้าถึงแสนหัวใจเดี๋ยวค่อยลง งั้นเราก็จะต้องนั่งไลฟ์อยู่งี้ สู้ๆเอาให้ถึงแสนเลย วาสนาอีกา มันคงบ่เหมาะสม อยากรู้นี่ อยากรู้นี่เดี๋ยวจะบอกออ่างเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอออ่าง ทำไมครูฟอร์ดยังไม่มีแฟนเอาก็มันไม่มีคนจีบอ่ะ นี่ฟังเพลงนี้เลย บอกลาไปเด็ดดอกฟ้า บุญพลาบ่สม จังสันละ บุญพลาบ่สม ต้องการคนมาดามใจเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวบอกคนนั้นให้ ไอ้ยังตกลงมาตาย ฟังเพลงเศร้าแล้วจะร้องไห้อ่ะ เคยโกรธบ้างไหมยิ้มตลอดเลยโอ้ยมี ไปสอนนักเรียนได้แล้วหยอกพรุ่งนี้ปิดเรียน อินจัดเนาะ เดี๋ยวปีใหม่อินกว่านี้อีก เคยถูกด่าบ้างไหมเคยบ่อยด้วยไม่ใช่ใครหรอก เจ๊หยีนั่นแหละ ด่าทุกวันเลย หนูเปลี่ยนใจไม่ไปทัศนศึกษาแล้วเอาไม่ไปก็ไม่บอกเอา ไม่ไปก็ไม่บอกเอา แค่นั้นแหละ ถ้าไปก็คือบอกเลยถ้าไปก็คือบอกเลยว่าใครจริงๆ การละครเท น้ำตามันสั่งได้ด้วยเหรอว่าแบบมึงต้องร้องนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เอาจริงพูดจริง ถ้าไปนี่บอกเลยว่าใคร พูดแล้วเนี่ยพูดแล้ว จากใจ <coughs> อกหักดีกว่ารักไม่เป็น คำคมบาดใจ <coughs> ผมขอไม่อ่านออกเสียงดีกว่า สมพื้นสมพื้น เกือบถึงแสนใจแล้ว ขอแสนใจพอขอแสนใจพอวันนี้ฟอร์ดแบรนด์เนมคืออะไรครับอันนี้ฟอร์ดไม่เข้าใจเลย
ความหมายแท้จริง
ฟังเพลงเศร้าเราจะร้องไห้ รักใครต้องให้ความจริงใจครับคุณดวงใจ กดให้อยู่ครับ ฟันสวยจริงเหรอ แต่ฟันข้างล่างมันแบบ อันเหลืองอ่ะ มันเนี้ย โอ้ยมันก็คงแม่นละแม่ ธาตุน้ำธาตุไฟครับ ฮักคือการนอกใจ ฟันขาวเหรอใส่ฟิลเตอร์ครับ ไปแล้วอุตส่าห์มาสืบจริงอันนี้พูดจริงถ้าไปเที่ยวบอกเลย ทำไมต้องไปแขวะคนอื่นในช่องปกรณ์คิดดีแล้วเหรอ ตอนนี้กำลังโสดเดี๋ยวบอกให้พูดจริงเดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยววันจันทร์เปิดเรียนวันจันทร์เปิดเรียนเดี๋ยวเจอกันเลย มายามไอ้เนี่ยบันกวด เลิกเศร้าแล้วเหรอคะเลิกแล้วครับเลิกแล้ว ขอเพลง ได้ครับได้เลย เฮ้ยเกือบแสนละจะลงละ อ่ะเพลงนี้จบแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็ลงแล้วนะ เว้าอีสานให้ฟังหน่อยสิเว้าอีสานให้ฟังหน่อยสิได้ครับน้องฟอร์ดดูไม่เศร้า <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยว่าอีสานไม่ได้เลย มันดูพยายามดีเนาะใช่ไหม อยากมีฟอร์ดเป็นของตัวเองไม่งั้นกดโอเคได้เลย เขาไล่สมองว่าใส่ ออกใต้ อกหักจริงจังเอาก็พูดจริงเดี๋ยวบอกให้จบอันนี้เดี๋ยวบอกให้เลย โอ้ยทุเรียนส่งใหม่ละ ยังน่ารักเหมือนเดิมรักไหมอะทำจริงรักไหม ฮะพี่ รีบไปจังเพิ่งเข้ามา เอาเวลาฟอร์ไลฟ์พี่ก็ต้องเข้ามาบ่อยๆสิถ้าฟอร์ไม่มีคนคุยด้วยฟอร์ก็ไม่อยากไลฟ์ดิ มันจบแสนใจแล้วโอเคเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งพอเลยเป้าหมายมาแล้วครบแล้ว แบตฟอร์จะหมดพอดี อยากให้ไลฟ์นานๆแสดงว่าฟอร์ต้องแบบ